เยี่ยม สิ้นเนื้อประดาตัวของแท้ เบิ่งดูขากลับนะ
ขายของ ขายของหมดเนื้อหมดตัว
หมดแล้ว เลย วันนี้ขายหมดแล้ว ขายฝนหมดแล้ววันนี้ มือบ่ออก มึงคือบ่ตก ไปแล้ว อุตส่าห์หนีมาจากต้นฝน ยังมาพ้ออยู่ปลายฝนอีก ยังดันไล่ลิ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 มาอยู่ เบิ่งนะ ตก เฮ้ย เปิดภาพในเรดาร์ให้เบิ่งเด้อ ตอนนี้ครับ ถ้าโยมันขายบ่ไกลบ้านเจ้าของ อันนี้นี่ต้องแก้เสื้อแล้วก็ถอดกางเกงออก เพราะว่าเปียกหมดเลย แต่เอาถุงพลาสติกมาฮองดากไว้ บ่ต่างหยังจากขี่มอไซค์ตอนนี้ ข้อยบอกให้ เสียอย่างเดียว ลื่นกันน้อยเดียวคือมันบ่เปียก ณ ตอนนี้ แต่ว่าของข้างหลังรถนี่บ่เหลือ นี่มาฮอดสี่แยกวัดนาหมูแล้ว กูแห้งอยู่แล้วนี่ ผู้ใดสาดไฟไว้เนี่ยเตรียมตัวเลยมาแลง
ไต่อึ่ง
อย่า
ไต่อึ่งเด้อมื้อนี้
ออกแท้อึ่งน่ะ ขายของบ่ได้ ย่านได้ไปไต่อึ่งอยู่ แต่ว่าต้องสาดไฟไว้ก่อน